สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ น้าเล็กพามารีวิวขนมนะ ก็เป็นขนมโมจิ จากประเทศญี่ปุ่นนะลูกสาวไปเที่ยวญี่ปุ่นซื้อมาฝาก ดูฮะกล่องเขาห่อมาอย่างดีเลยเนี่ย เดี๋ยวดูกันว่า ข้างในเป็นยังไงเนี่ย นี่ฮะพอแกะออกมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้ นะ กล่องสีเขียวและตัวหนังสือญี่ปุ่นอ่านไม่ออกสักตัว นะ คงอ่านว่าขนมโมจิ <laughs> เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่ามันเป็นยังไงนี่ฮะแกะออกมาแล้ว ก็จะมีขนมอยู่8ชิ้น เนี่ย8ชิ้นแล้วก็มี ตัวนี้น่าจะเป็น ที่ดูดความชื้นนะ ก็เป็นแพ็กเกจแบบนี้เดี๋ยวลองแกะดูสักหน่อย นี่ฮะน้าเล็กก็จัดการ ฉีกปากถุงแล้วนะเอาออกเนี่ยเป็นชิ้นแบบนี้ เขาห่อด้วยเหมือนกับเป็นกระดาษนะ ชิ้นก็ไม่ได้หนาเหมือนเมืองไทยเมืองไทยเราเป็นก้อนกลมนะโมจิ ของเขานี่รู้สึกแบนๆนะเดี๋ยวลองแกะดู ก็ มือเดียวฮะมือเดียว เขาจะเคลือบด้วยแป้ง เนี่ยมาแล้ว เขาจะเคลือบด้วยแป้งแบบนี้เนี่ย ก็ ไม่ได้หนามากนะเป็นเนี่ย ก้อนแบนๆแบบนี้ เดี๋ยวลอง ชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง จับดูมันก็จะลื่นเหมือนแป้งเลยนะ เนี่ย ชิ้น ไม่ได้ใหญ่มากนะ แป้งเขานุ่มมากเลย ไส้ไม่แน่ใจว่าเหมือนกับ ถั่วแดงอะ เนี่ย แต่น้าเล็กไม่แน่ใจนะ หวานไม่มาก แต่อร่อย น่าจะเป็นไส้ถั่วแดงนะ ก็โอเคนะเนี่ย วันนี้ก็พามาชิม ขนม โมจิจากญี่ปุ่นนะที่ลูกสาวไป เที่ยวแล้วซื้อมาฝากก็อร่อยดี ครับผมสำหรับคลิปนี้นะเลยก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ